สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้ เป็นการแกะกล่องเสื้อบอลที่มีคนส่งมาประมูลจำนวน2กล่อง เดี๋ยวเราไปแกะดูเลยดีกว่าว่ามีทีมอะไรบ้างแต่ขอบอก เด็ดๆหลายตัวไปชมกันเลย
คุณผู้ชมระหว่างที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่ ลมได้พัดกล้องผมตก ทำให้หน้าจอผมแตก แต่เพื่อสปิริตผมต้องอัดคลิปให้เสร็จ เพื่อที่จะได้ให้ท่านผู้ชม ได้ชมเสื้อ ที่เขาฝากมาประมูล คลิปนี้ก็ถือว่า แตกละเอียดเลยก็ไม่เป็นไรเพื่อท่านผู้ชม ผม ยินยอม ที่จะถ่ายทำต่อไป หมดเวลาเศร้าแล้วไป เดี๋ยวเราไปดูเสื้อบอลที่เขาส่งมาประมูลกันดีกว่า มาคุณผู้ชมเดี๋ยว มาเริ่มดูกันเลยนะวันนี้มีมาให้ดู2กล่องนะ2กล่องใหญ่แบบนี้เลยเดี๋ยวจะมาแกะทีละกล่องเลยนะ คาดว่าน่าจะหลายตัวอยู่นะใครสนใจก็
Okay.
ส่งกันมาได้นะส่งกันมาให้ผมประมูลได้เลยนะ นี่เดี๋ยวมาดูกล่องแรกเลยเฮ้ยไอ้นั่นมันเดินไปไหนวะไม่มาช่วยกันวะเฮ้ย แม่เดินแอคท่าจังเลยนะเดินเล่น iPad นะตัวแรกเป็น ลำพูนนะลำพูนตัวนี้เลยนะสวยสดงดงามติดเบอร์32นะ ใครชอบก็มารอกด แล้วก็ติดตามที่ช่องผมได้เลยนะคนบ้าเสื้อบอลนี่แหละนะมีช่องเดียวนี่แหละไม่มีช่องไหนแล้วต่อมาก็เป็น BG นะตอนนั้นยังเป็นบางกอกกล๊าส FC อยู่นะก่อนที่จะมาเปลี่ยนชื่อเป็น BG ปทุมยูไนเต็ดนั่นเองนะ ต่อไปเป็นทีม กรุงเทพคริสเตียนนะนี่ใครชอบสายโรงเรียนนะ ก็มารอจับจองกันได้เลยติดเบอร์19สวยสดงดและงามนะ นะวันนี้ก็ลมแรงนะโอ้โหแม่งพัดกล้องผมตกแตกอะผมโคตรเซ็งเลยนะลมแรงมากนะต่อไปเป็น PT ประจวบนะนี่ติดเบอร์32นะ ติดเบอร์32แบบนี้เลยนะ ต่อไปเอ้ยทีมอะไรวะเนี่ยอ๋อทีมชาติไทยของเรานั่นเองนะสีดำทมิฬอย่างนั้นเลยนะ โอ้โหนี่เป็นไง งดงามนะโอ้โหลมจะแรงไปไหนเนี้ย ต่อไป เป็นบุรีรัมย์นะนี่ตัวนี้เลย นี่นะหลังโล่งๆนะเฮ้ยมายืนเยี่ยวเฮ้ย โอ้ย มึงนี่โอ้โหสร้างแต่เรื่องจริงไปยืนเยี่ยวนะต่อไปกองต่อไปมา กองต่อไปนะเป็น ชลบุรีนะชลบุรีตัวนี้เลยนะ นี่สินทวีชัยผัดไทยไหมล่ะคุณไม่ใช่ นี่นะ นี่นะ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 มันรอเลยนะโอ้โหเดินแอคท่าหน้าตบกระโหลงจริง ต่อไปเป็นเชียงใหม่ยูไนเต็ดตัวนี้นะโอ้โหดูลวดลายเป็นไง สวยสดงดงามเลยโอ้โห นะโอ้วันนี้ก็ส่งกันมาหลากหลาย สโมสรเลยนะก็หมดแล้วนะหมดแล้วเอาเดี๋ยว ใครสนใจก็มากดติดตามรอที่ช่องผมได้เลยนะคนบ้าเสื้อบอลโอเควันนี้ก็ลาแล้วครับ สวัสดีครับเดี๋ยวไปนอนร้องไห้ก่อน ถ้าคุณมีเสื้อบอลอยู่ในตัว และไม่อยากสะสมแล้ว หรือลงขายแล้วไม่ออก หรือเขินอายไม่กล้าลงขาย หรือร้อนเงิน ติดต่อหาเราได้ทันที โดย search ใน Facebook พิมพ์คำว่าสถาพรสาอาด และสามารถส่งเสื้อ มาฝากประมูลกับเราได้ โดยสมาชิกในกลุ่มผม มีเกือบ 700,000 คน หรือถ้าอยากไวก็โทรมาที่ 095 414 1427 สามารถทักมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย คุณจะไม่พลาดเสื้อบอลสวยๆเพียงคุณกดปุ่ม Subscribe หรือกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเสื้อบอลสวยๆ ก็จะ ส่งถึงหน้าจอมือถือคุณ นะจ๊ะ <laughs>